อันนี้ก็เป็นลูกขนุนเนาะ เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้คือมือนะคะ ดูลูกเขานะคะ เต็มต้นเลย ฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นขนุน เนาะ นี่นะคะ จะไลฟ์สดให้เน็ตมันไม่แรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดขาดหายหายถ่ายเป็นวิดีโอมา ให้ชมนะคะ นี่ ลูกใหญ่มาก ก็เป็นที่บ้านเหมือนกันนะคะ โอ้ ทุเรียน นะคะ ทุเรียนปลาร้านะคะ กำลังเป็นลูกเลยนะคะ นี่เนาะ กำลังเป็นลูกหลายลูกเลยนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ ทุเรียน อันนี้ก็มะนาวหลายต้นมากนะคะ มะนาวแต่กินไม่ทันเนาะมันเยอะ นี่นะคะ นี่นะคะ มะนาวเนาะ ร่วงเต็มต้นเลยเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะกำลังเป็นลูกเลยนะคะ ฟักทอง ต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่าเป็นลูกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มีดอกละ มีดอกแล้วก็เป็นลูกละ อันนี้ก็เป็นดอก เลลาวดี หน้าบ้านนะคะ เห็นไหมดอกสวยงามมาก ดอกเขากำลังออกนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะอยู่หน้าบ้านเลย เนาะ ดอกงามๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่ นะคะ ก็มีนะคะ อยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นมะนาวอีกนะโหดกมากเลยนะคะ มะนาวต้นนี้ นี่นะคะ เห็นลูกเขาไหมเอ่ย นี่นะคะ ลูกเขา มะนาว เต็มต้นเลย นี่นะคะ ต้นนกน้อย ลักษณะดอกเขาก็จะคล้ายๆนกตัวน้อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็อยู่ตรงหน้าบ้านนะ เยอะมากกำลังขยายพันธุ์นะคะ นี่เนาะหน้าบ้าน ขยายเอาไว้เยอะอยู่นะคะ ลักษณะเขาเหมือนนกมากๆ เห็นไหมคะ เหมือนตัวนก อันนี้ก็จะเป็นต้นใบชะพูนะคะ ที่บ้านก็จะปลูกเอาไว้เนาะ นี่นะคะ ใบชะพูกำลังงามเลย ใส่กับแกงหอยก็ได้นะคะ ก็เป็นยาอีกอย่างนึงนะคะ ใบชะพู อันนี้ก็พามาดูต้นมะนาวนะคะ ลูกมะนาวก็เต็มต้นเลย ร่วงเพียบเลยนะคะ ไม่มีใครกินเนาะ เสียดายมากเลยอะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ หลายต้น นี่นะคะ มะนาว อันนี้ก็เป็นฝักถั่วแปบนะคะ ที่บ้านเขาปลูกเอาไว้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถั่วแปบเยอะมาก เต็มต้นเลยอะ มันเป็นเครือเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถั่วแปบเนาะ เต็มต้นเลยนะคะ กำลังเป็นฝักเต็มเลย นี่นะคะ ข้างบนนู้นก็มีนะ นี่นะคะ ค่ะ ถั่วแปบเหมือนเดิม ก็จะมีหลายมุมนะคะ ถั่วแปบเนาะ ก็จะปลูกไว้ทั่วเลยนะคะ เห็นไหม ฝักกำลังกินเลยนะคะ ต้มกินเนาะ โอ้ย หิวมาก อันนี้ก็เป็นที่บ้านเหมือนกัน ออกลูกเต็มเลย อันนี้ก็เป็นยอดตำลึง ยอดตำลึง นี่ก็เป็นต้นยอนะคะ ใบยอเนาะ กำลังเป็นลูกเลยนะคะ ที่บ้านนะคะ ก็กำลังเป็นลูกเนาะ ต้นยอ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดผักปังนะคะ เห็นไหมคะ ยอดผักปัง นี่เนาะ กำลังเป็นยอดเลยเห็นไหม กำลังงาม อันนี้ก็เป็นยอดผักปังนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกแคสีขาวเนาะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ ยอดผักปัง เห็นไหมคะ มีแมลงด้วย กำลังแตกยอดงามเลยนะคะ นี่ ยอดเขา ปัง มีหลายมุมกะเพรานะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ที่บ้านก็เป็นกะเพราเนาะ เขาก็จะปลูกเอาไว้ มีหลายมุมนะคะกะเพรา อันนี้ก็เป็นแคนะคะ นี่ออกดอกเต็มเลย เต็มต้น นี่ก็จะเป็นคล้ายๆพวกกล้วยไม้นะคะ ต้องให้แม่มาแนะนำนะคะ อันนี้ ก็จะมีเนาะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ว่าจะซื้อขุยมะพร้าวมาใส่ใหม่ เพราะว่าเขาผุแล้วเนาะ แต่ต้นเขาใหญ่เห็นไหมคะ ต้นเขา อันนี้ก็เป็นพวกต้นตะขาบ คล้ายๆตะขาบเลยเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ ต้องถามแม่อีกทีนึง นี่นะคะ ก็เป็นต้นกวักนะคะ โห ดูใบเขาห่ออย่างสวยเลยนะคะ ใบห่อ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเครือสาวหลงนะคะ โอ้โห เยอะ
มีต้นดอกทอง
เขาจะหอมนะคะ
มีดอกทอง
ไหนดอกทอง ไม่รู้อันไหนนะดอกทอง
นี่
เราจะอ๋อ
ของ
อัน
ผมเนี่ยนี่
นี้นะ โอ้ อันนี้คือเป็นต้นดอกทองนะคะ ก็เป็น
ว่าราคะ
เขาเรียก เป็นว่าน เป็นอะไรไปเนาะ ก็จะมีนะคะ นี่กะเพราแดง กะเพราแดงก็มีนะคะ หน้าบ้าน เป็นใบโหระพาแต่ไม่ค่อยงามนะคะ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ นี่ก็เป็นต้นไม้ เรียกอะไรจันผาเนาะ
โอ้โห
อ้าวต้นนั้นตายแล้วเหรอหัวโตอ่ะ
ขึ้นบังอยู่ โอ้ยหัวโค่นไปแล้ว
หัวโตนะ กำลังสวย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ก็ติดถนน อันนี้ก็จะเป็นอนามัยนะคะ เป็นอนามัย แล้วก็ศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็อบต.อยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้มียอดผักบุ้งด้วยนะคะ ยอดผักบุ้งเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆน้ำ นี่นะคะ ตะไคร้ อันนี้กอเล็ก กินไปแล้ว แกะกินไปแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นตะไคร้กอใหญ่ๆเลยนะคะ ตะไคร้ ก็เป็นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ นี่นะคะ เวลาเขาออกดอกเขาจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะปรางนะคะ เวลาเขามีลูกเขาก็จะมีลูกเนาะเนี่ย ต้นมะปราง อันนี้ก็เป็นบ่อปลาหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าบ่อเขาซึมเนาะ จะต้องคอยเติมน้ำให้ปลาตลอดนะคะ แต่ก็ไม่ได้เติมทุกวันนะคะ นี่เนาะ ก็มีปลาอยู่นะคะ มันแตกหมดแล้วเนาะ เราก็ต้องซ่อมแซม นี่ก็จะเป็นต้นมะรุมนะคะ มะรุมก็ กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ อันเนี้ยทุกปีจะดกมากมะรุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงหน้าบ้านเนาะ อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยตอนนี้ ตื่นเช้ามา